สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นจี้มังกรนะครับ แล้วก็ลูกลูกแก้วกายสิทธิ์นะครับแกะจากพลอยทับทิมสตาร์สีชมพูเข้มนะครับเข้มพิเศษเลยนะครับเห็นไหมครับเหลือบสตาร์สวยงามนะครับน้ำหนักองค์นี้นะครับหนักถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกะรัตนะครับตองเจ็ดนะครับซึ่ง ใหญ่มากนะครับถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับเพราะแกะจากพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติที่หายากนะครับสวยงามท่านนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับผมถ่ายกับอากาศนะครับโปร่งใสทั่วทั้งองค์นะครับซึ่งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติสตาร์หายากมากนะครับว่าส่วนมากก้อนธรรมชาติหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับเดินผู้ชมนะครับก้อนนี้เนื้อสวยมากนะครับ โปร่งใสนะครับสีชมพูหวานนะครับเห็นไหมครับชัดเจนนะครับ หนักตองเจ็ดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกะรัตนะครับ เชิญไปเสริมบารมีขึ้นคอหรือทำหัวเข็มขัดหรือไป วางไว้ที่บ้านเสริมบารมีดีนะครับเพราะแกะจากพลอยทับทิมสตาร์ราชาแห่งพลอยนะครับไม่ผ่านความร้อนนะครับ นะครับท่านผู้ชมนะครับที่มาชมจี้มังกรของผมองค์นี้นะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เลยเฉพาะท่านผู้ชมที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและมีคุณค่าและข้อสำคัญนะครับเมื่อถาม Google นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะนะครับผ้าปางต่างๆนะครับแกะด้วยราชาแห่งพลอยนะครับคือทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เช่นนี้นะครับแล้วก็พลอยไพลินสตาร์แพงๆหายากนะครับเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมมีถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับบางองค์หนักร่วมสิบกิโลซึ่งจะหาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับ แล้วก็ยังมีก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google อีกหนึ่งก้อนแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อีกหนึ่งก้อนนะครับ รวมหมดมีถึงสามสิบเก้ารายการนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งจะหาดูที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับในในโพสต์ YouTube นะครับนะครับไปติดตามชมดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาได้ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปแล้วก็ยังมีผ้าเก่าโบราณนะครับที่หายากที่แกะจากหยกสีทองที่ท่านผู้ชมไม่เคยเห็นบางองค์หนักหนักร่วมร้อยโลบางนะครับกับหยกสีเขียวสีขาวบางองค์หนักร้อยโลเศษเศษแถมประดับด้วยอัญมณีต่างๆลังการรอบองค์ทั้งฐานนะครับอีกหลายสิบองค์นะครับนะครับ ท่านผู้ชมไปติดตามชมได้ไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วก็ยังมีของต่างๆอีกจำนวนมากไม่ว่าพลอยทับทิมธรรมชาติหยกธรรมชาติก้อนธรรมชาติหรือสำเร็จนะครับพลอยเนื้ออ่อนเนื้อแข็งผมมีหมดนะครับนะครับท่านผู้ชมไปติดตามชมดูได้นะครับแล้วข้อสำคัญท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามชมดูนะครับท่านรู้จักมหาเศรษฐีนะครับท่านท่านก็ช่วยติดต่อภาพปางต่างๆของผมเมื่อถามกูก็ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะแต่ละองค์มันราคาสูงนะครับเพราะเป็นเป็น เป็นของแพงนะครับเพราะใหญ่ที่สุดในโลกอย่างน้อยองค์หนึ่งไม่ต่ำกว่าห้าสิบกว่าล้านถึงเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านก็มีนะครับนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับและข้อสำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมแล้วก็ได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับดูเล่นใครเครียดแล้วรู้จักมหาเศรษฐีติดต่อภาพต่างๆของผมเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสามสิบเจ็ดองค์แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับของประเทศโมซัมบิกและก้อนพลอยทับทิมสตาร์นะครับนะครับท่านก็ได้เงินใช้แล้วก็ไปดูเล่นรับรองไม่ผิดหวังนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนะครับส่วนจี้มังกรองค์นี้นะครับสวยมากนะครับเพราะเป็นสีชมพูเข้มหวานนะครับเหลือบสตาร์สวยเนื้อพลอยโปร่งใสหาไม่มีแล้วนะครับนะครับสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธนนะครับ